เอาไหนก่อนดีอันนี้ไหม กล่องมันเก่ามากแล้วอ่ะ
ดูอีก 2บล็อกเลยใช่ไหม
กรีกกรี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 
แกะนี่ก่อนแป๊บนึง แกะก่อน มองตรงนี้ก่อน
กบละกัน หน้ากล่องละกันไป มาพี่จุ๋ม
เป็นมาเลย วิธีเกี่ยวมันนะ ไม่เก็บของเนาะ ฉีกด้วยนะ หน้ากล่องกล่องกล่อง
พูดตา พูดตา
จบแล้ว
อะไรลูก
จุ่มว่าจุ่มได้แล้ว ใช่ไหม นี่ไง
อืม
ก็ เอาใหม่ <laughs> เริ่มใหม่ไงใครได้ตัวไหนเนี่ย วิมือดีนะเนี่ยวันนี้
อุ้ยน่ารักมาก โอ๊ยน่ารัก
แกะไหมนี่แกะไหมหรือไม่แกะ
อืม
หรือไม่แกะ
แกะก็ได้
เนาะ งานดีนะเนี่ยเนี่ย
อุ้ยน่ารักมาก
แล้วไม่บอก วิคุณหนุ่มแล้วอันนี้มันใส่ไหนคะ หรือใส่ลงไปในนั้น ไหนดูการ์ดสิ
ไม่รู้
มีที่เสียบไหม
เบอร์ เมียหนึ่ง
อ๋อมันเสียบหัวลงทิ่มลงแน่เลยคุณบุ๋ม นี่เหรอไม่ใช่
น่ารัก
ใส่ไปก่อน
งั้นตัวต่อไปเป็น เจอตัวนี้
เลยค่ะ
มีหมวกสีฟ้านี่เอออ่ะ
นะเนาะ มีหมวกมีหมวกมีหมวกนี่
เฮ้ย
น่ารักเหรอ นี่ทำไมน่ารักขนาดนั้น ยังเรา เอา คุณว่า อ๋ออีหมาปลาอันนี้ไม่ได้ไม่ใช่
จุ๋มว่าอะไรอีกจุ๋มจะเอาคนเดียวเลยดิ
<laughs> อ่ะน่ารักมากคุณหนุ่ม
มีของปะ
ไม่มี
เฮ้ยตัวหนูน่ารักอ่ะ
ไม่มี
แล้วแว่นมันติดอย่างนี้หรอ คัตเตอร์มารู้แอร์ไปไหน
บ่มีบ่มี ถ้ามีมันจะอยู่นอกถุง
ไม่อยู่ข้างในถุง
ไม่มี
น่ารัก พีทเวอร์
อุ้ยยังกำมะหยี่น่ารักมาก
ตัวที่597อุ๊ย ตัวต้นนะคะ
ตัวไหนนะตัวสีนี่เนาะออกดำๆเนาะ
ไม่ได้นะ อุ้ยน่ารักไม่น่ารักเลยพี่จุ๋ม
ตัวไหนเนี่ย คุณบุ๋ม
ตัวบนไง
อ๋อ
น่ารักอุ้ยน่ารักอ่ะ
ขี้มูก
น่ารัก
อุ้ย
อันนี้ก็น่ารัก
น้องนอนทับอะไรนะน้องนอนทับผุ่นเนาะ
น่ารัก น่ารัก น่ารัก
น่ารักมาก
เก็บ
คุณบุ๋ม
เลยแล้วกัน ง่ายกว่า
นี่น่ารักมาก
ตัวนี้สวยสุด
ใช่อันนี้สวย
งานเงาวับ ไม่มีอะไรผิดพลาด
ไปยังไม่มีใครเจอ
เอาออกมันดิ
ตัวหน้าแก่ง
จุ๋มเนี่ยแอบเขย่าดิ
นี่ไงจุ๋มเอาไปแล้วเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
เขาจะชนะให้ได้เลยดิ
ใส่กล่องไปเลยใช่ไหม ให้ดูแล้วก็ใส่กล่องไปเลยเนาะ
ใจมันเหี้ยมเกิน
กัน อ่ะกล่อง ของขวัญ แล้วก็น้องขี้มูก
ออกมา
เนี่ย น้องขี้มูกน่ารักนะว่าไม่ได้นะผมส้มหมวกส้มเป็นยินกำมะหยี่เลย อาจ้า
อันนี้ อุ้ยของหนูหนักหนัก
เดี๋ยวใครที่หนักๆนะ เก็บ
หนูเห็นแล้วอ่ะ
ไป
น่ารักอ่ะ วิน่ารัก สีสวยมาก
แล้วแต่ทึบๆรอบนี้อันนี้ก็น่ารักนะผมเนาะ นี่ก็น่ารัก อันนี้เหมือนคล้ายๆตัวสีฟ้าแต่เป็นแกะ
นี่น่ารัก ชอบตัวนี้
รอบนี้ผมได้แต่สี ให้เลือกก่อนเลยอ่ะ
สองอันสุดท้ายค่ะ
ให้เลือกก่อนเลยอ่ะใส่ก่อน
เธอหยิบเลย ฉันไม่มีอะไรต้องเสียเลยอ่ะ
จุ่มเลือกอันนี้
ขาดตัวอะไรอยู่ตอนเนี้ย กบกับ ตัวนี้เลยมา
สองตัวเนาะ ไม่ได้ secret เลยนี่ ดูที่ secret ด้วยนะคะ คุณบุ๋มชนะดูแล้ว เห็นไหม เพราะว่าจุ่มจับหัวจุ่มรู้เลยว่ากบ
ให้หนูบ้างเถอะ
นี่เขียวปือ โอ้ย
สวยมาก สวยมากพี่จุ๋ม
งานดีเนาะ
ใช่
งานน่ารักหมดเลย สีคุ้มจัง
หน้าเหมือนหนุ่ยเลยอะ ทำไมกบจุ๋มไม่น่ารักเลยอะ
จริง
หน่อย
ผมไม่น่ารักตอนเนี้ย
จบ มา
มันแบกงี้ปะ
มันหาพร้อมหาเรื่องไง
อย่างนี้หรอ
มันทำอะไรอ่ะ
มันแบกเข้าไปข้างหลังคุณผม
นี่หรอ
เป็นนักเลงไง นี่
ไปเก็บ
เก็บก่อนเลยค่ะ
เลอะเข้าไปในเล็บหนูอ่ะ ไอ้นั่นอ่ะไอ้ผงมันเลอะเข้าไปในเล็บ
นี่แค่นี้เอง
มากองสุดท้าย
อาจ้าฝากด้วยค่ะทีนี้
เราจะได้พาน้องกลับบ้านไม่เกะกะบ้านเขา
แก้ม ลอกไปก่อนเก็บขยะตรงนี้
ค่ะด้านกองสุดท้ายค่ะง่วงนอนละ
จริง
กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย5 ทุ่ม ใครได้ตัวหน้ากล่องแล้วกัน
ไหนมา
อ่ะ
ไหนหน้ากล่องคือตัวไหน อ๋อ อ่ะไปเด้อ เดี๋ยวจุดไปนั่งก่อนแป๊บ
กล่องดีอ่ะ
สวยเนาะนี้เนาะ
แข็งดี
เห็นแต่แขนก็พอละ